การคู่มันมวยไทยครับวันนี้มีผมธนพลคงกระพันธ์แล้วก็กุมารดำชัยชนะทัศมีรับหน้าที่บรรยายครับ
ครับสวัสดีแฟนมวยทางหน้าจอ SMM TV นะครับ วันนี้ไปกันที่ลุมพินีครับ
ครับผม
ประเดิมวันจันทร์นี้ด้วยศึกสอสมหมายครับของโปรโมเตอร์ใจถึงพึ่งได้เดินด้วยรอยยิ้ม
อ่าสมหมายสกุลแม่ตาครับก็เป็นนัดประจำวันจันทร์ที่
นะ
ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ
วันนี้จัดมาให้ชมกันสี่คู่เหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
ไปเริ่มกันที่คู่ที่สี่ของรายการครับ ต้นเพชร ส.วรโชติพบกับพรชัยน้อยทีเด็ดเก้าเก้าครับหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์คู่นี้
ครับ อืม
ต้นเพชร
มา
ส.วรโชตินี่ซ้อมค่ายเดียวกับโกมีนนะฮะเนี่ยคุณพ่อของโกมีนนะขึ้นถอดมงคลให้ครับ ต้องมาดูเลยครับวันนี้ต้นเพชรเป็นมวยมาแทนด้วยครับ สามฟอร์มหลังครับต้นเพชร แพ้คะแนนราวีกรนครศรีครับแพ้คะแนนซุปเปอร์แมนเกียรติฉัตรชัย ล่าสุดครับแจ้งเกิดสำเร็จครับชนะคะแนนเอกเพชรมกรุงเทพธนบุรีครับ ส่วนพรชัยน้อยสามฟอร์มหลังชนะคะแนนกรอคุณทรแล้วก็มาแพ้คะแนนกรอคุณทรนะครับ ล่าสุดชนะคะแนนกัมปนาททอพรานสี่สิบเก้ามาครับ
ครับผม ยกนี้ก็เป็นยกแรกเลยครับ โอ้โหเล่นของหนักเลยครับต้นเพชรแข้งขวา
กรรมการชุมพลอินตยศนะครับเป็นผู้ห้าม ดูรูปร่างโอ้โหต้นเพชรวันนี้มาใหญ่เลยครับ
ครับ
ปั้มกับพวกโกมีนนะฮะ ส่วนพรชัยน้อยก็อยู่ทีเด็ดเก้าเก้าคู่ปั้มเพียบครับ
อืม
พวกสายลมน้อยรัฐเขต ซึ่งวันนี้รัฐเขตก็ ทำการชกด้วย
ครับ
นะเราเรามีไฮไลท์มาให้ชมกันนะช่วงหน้าพอรัฐเขตเนี่ยชกเป็นคู่รอง
อืม
แต่เบรกนี้จัดมาสองคู่ครับแม่ประเดิมเลยคู่ที่สี่ ต้นเพชรเดินแล้วครับ เดินเข้าหา
วางแข้งขวาไปทีครับโอ้โหแม่เกี่ยวติดครับแต่
อือหือ
เทไม่ล้มครับจังหวะนี้ยังเดินต่อครับต้นเพชร
ครับแม่จังหวะเตะแบบนี้คู่ต่อสู้ เตะยัดเข้าไปจะจับขานะมีมีลูกแก้ครับต้องชักขาออกให้ไวครับ
ฮะ ครับ ใช่
มันเป็นเทคนิคครับ
อืม วางเอาคืนเหมือนกันครับพรชัยน้อย นี่แหละครับโอ้โหเตะล้มทั้งยืนเลยครับจังหวะนี้ อ่า
แม่ถึงก็เรียกว่าเถนกวาดลานนะ
ครับลานวัดสะอาดเลยครับ
สะอาดเอี่ยมครับ เอาเข้ามาแลกกันครับจับได้หูยคืนขวาลูกนี้ หัวเต็มข้อครับ
ครับหมดยกแรกครับอือหือ
โอ้โหนี่ประเดิมแค่ยกแรกนะพี่แป๊ะนะ
ครับ
ยังหนักหน่วงกันเลยครับ ผ่านไปยกแรกก็ยังไม่มีการได้เสียกันครับ
ฮะพี่หยิกสยามของเราครับถึงกับปาดเหงื่อเลยเหรอ
พี่หญิงดูเชิงก่อนดูเชิง ยกแรกขอดูเชิงก่อน
ขอดูเชิงนะอ่ะมาว่ากันต่อครับยกที่สองครับ
ครับ
ก็ยังไม่มีการขยับเขยื้อนแต่อย่างไรครับบนล็อกก็ยังนิ่งๆดูทิศทางลมอยู่ครับ
นะครับ
อุ้ยมีศอกถัดมาลาครับรัดใต้ปีกได้ครับพรชัยน้อย ก็ไม่มีอะไรครับกรรมการชุมพลก็ต้องแยก
เอาละครับ เดินมา แข้งซ้ายครับ เข้าประกบในครับ
อืมเข้าไปจังหวะนี้ครับ
ขยับเข้าหาครับ สำหรับต้นเพชร อ้าวโหมีหนึ่งสองด้วยรัดรัดเอวไว้ครับ
โอ้ พยายามจะหักเททิ้งแล้วครับแต่ก็ต้นเพชรนี่ก็แข็งแกร่งเหลือเกินครับ วางขวาอีกทีหนึ่งครับอืมอ้าวล้มไหมแม่โดนหักจนได้ครับ
เท เทลงไปครับลูกนี้
ยังยืนห่างกันอยู่ครับยกที่สอง ก็คงนี่แหละครับขวาอือหือ โอ้โหแม่ต้องระวังครับ ทั้งหมัดทั้งแข้งของต้นเพชรนี่ก็ถือว่ารุนแรง ซ้อมอยู่ที่ค่ายสวรโชติเพชรบูรณ์ครับเมืองมะขามหวานนั่นแหละครับ
แยกครับ ครับ แยกออกมาก็หมดยกที่สองครับผ่านไปสองยกเป็นไงครับเนี่ย
ครับ โอ้โหไปเลยครับต้นเพชรจังหวะวางแข้งขวาต่อยหมัดนี่อื้อหือ แม่ เจ็ดสี่นะครับตอนนี้ได้เปรียบ
ครับ ในความใหญ่ความแรงครับ
อืม
ยกสามครับสู้กันต่อ
เอาละครับบทสรุปมีอยู่ยกนี้แหละครับจบแบบไหนจบอย่างไรต้องดูครับ
อ๋อครับต้นเพชรนี่ยังนิ่งๆนะ พรชัยน้อยนี่ต้องเร่งครับพี่แปะ
ครับ
โอ้โหโดนโต้แข้งซ้ายมา เอ้าโอ้โหเทอีกแล้วครับแม่
อ้าว
ลูกอย่างนี้ก็เก่งครับพรชัยน้อย ขึ้นมาทำได้สวยเลยครับ ยกที่สาม เตะซ้ายมาโต้ขวาแม่เตะขวาต่อยขวาครับ
ก็ยังไม่ยอมกันนะครับมีโต้มีเถียงกันตลอดแหละครับ เองทีข้าที แข้งมาก็แข้งคืนไป อ่าจะสู้ในนะครับตอนนี้ ยังครับยังหาจังหวะวางซ้ายไปแม่มีหนึ่งสองแต่ไม่โดนครับโอ้ยโดนขวาของต้นเพชรเข้าไปอีกดอกหนึ่งครับแต่ก็ยังดีครับที่บังไว้ได้
แข้งขวาครับ พรชัยน้อยนี่เดินเข้าหาครับ
พยายามเปิดเกมสู้แล้วครับ ชวนทะเลาะแล้วครับพรชัยน้อย อืมเข้าไปก็โดนแข้งนี่ครับบังแล้วโต้ครับ โอ้ยมีศอกด้วยครับต้องระวังนะครับอย่างนี้
แยกออกมาครับ พรชัยน้อยเดินเดินเข้าไป ต้นเพชรรอรับแล้วโอ้ยลูกนี้แม่หวดแข้งซ้าย
โอ้โห
แม่ถึงกับลอยเลยครับดอกนี้
ประสานกันแหละครับจังหวะอย่างนี้ครับตัวเล็กตัวใหญ่ครับ ประสานกันเมื่อไหร่ตัวเล็กก็ต้องกระเด็นแหละครับ
ครับ
ขยับเข้าหาครับทำท่าจะขยับออกแข้งต้นเพชร ปาเข้าไปโอ้โห
โอ้โห หวดลูกนี้
เนื้อเนื้อเน้นๆเลยนะอย่างนี้กุมารดำ
ซ้ายอีกทีหนึ่งครับต้นเพชรซ้ายอีกทีเอาหยุดแล้วครับหยุดแล้วครับโอ้โห
โอ้ ย
ว่าโดนไปสามสี่ดอกหนึ่งครับ สองครับสามครับโอ้โหไม่อยู่แล้วครับ
โอ้โห นานๆจะได้เห็นแข้งน็อกสักทีครับ แข้งนี่ก็หนักจริงๆครับทางด้านของต้นเพชร สวรโชติ ก็เป็นอันว่าครับทางด้านของต้นเพชร สวรโชติครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนพรชัยน้อยทีเด็ดเก้าเออชนะน็อกพรชัยน้อยทีเด็ดเก้าสิบเก้าไปในยกที่สามครับ
ชนะน็อกครับ แม่ตกใจครับเมื่อสักครู่ล่วงไปแล้วนี่มีคะแนนด้วยเหรอฮะ
ก็นะ
ตกใจตกใจ
ครับ
นะฮะสามแข้งนี่ไม่เหลียวแลเลย
เอ๊ะนี่ใครล่ะ
นะฮะอันนี้เจ๊กิฟครับ
ผู้ประกาศข่าวกีฬาช่องสิบเอ็ดนะ
ครับ